ท่านผู้ชมที่เคารพครับ มนุษย์เราเนี่ยนะครับถ้ามองในแง่ของมนุษยวิทยาหรือจิตวิทยาแล้วก็ พฤติกรรมของมนุษย์เรานั้นมักจะถูกหล่อหลอมมาจากสิ่งแวดล้อมในวัยเด็ก บางคนมีสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีอับเฉา
ครับ
มืดมนอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่งดงาม ก็จะปล่อยตัวเองไปตามสิ่งแวดล้อมโตขึ้นก็อับเฉามืดมนขาดอนาคต แต่สำหรับคุณอุดม เป็นผู้ที่อาจจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ยากแค้นลำบากอับเฉาเดียวดายแต่เป็นผู้ที่ใฝ่ดีและมีอนาคตครับ
พี่ดำรงพูดซึ้งครับผมชอบครับ พูดดีครับพูดดี
ครับและก่อนที่คุณโน้ตจะมาถึงวันนี้นะครับก็ได้ผ่านวัยที่ทำอะไรไม่ดีไม่ดีไว้หลายอย่างทีเดียวนะครับ
แต่คุณดูพูดไม่ค่อยซึ้งเลย คุณพัฒนานิดนึง
ก็เอาเป็นว่าถามเลยแล้วกัน
เรา มาเจาะใจเขาเลยดีกว่านะครับมาเจาะใจคุณโน้ตอุดมเลยทำไมชื่อโน้ตนะอยากชื่อเป็นฝรั่งเหรอชื่อนี่ตั้งเองหรือไง
ครับ
อ๋อ ไม่ได้กระแดะอยากชื่อโน้ตเลยฮะ เพื่อนๆเขาล้อกันครับตอนแรก โน้ตนี่คือจมูกครับ
โน้ตคือจมูก
อ๋
โน้ต
อโน้ตเนี่ยอ๋อเพิ่งรู้เนี่ย
คือจมูกครับเขาเรียก อยู่โรงเรียนเพื่อนเรียกก่อนไอ้จมูกโต ไอ้จมูกโต นะ
อ๋อ
หลังๆคล้ายๆแบบว่าเขาเรียกแล้วแบบมันจะใช้พยางค์หลายตัวไอ้จมูกโต
ฮะ
ก็เรียกเป็นไอ้ big nose
ไอ้ big nose
อ๋อ
ไอ้ big nose ไอ้
ก่อน
nose จมูกโต
อ๋อก็เป็น big เหมือนกันนะฮะ
เป็น big เหมือนกันครับ
ครับ big nose
แต่บิ๊กเฉพาะโน้ต
แต่ไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์อะไรที่อยู่ ผ่านไปเลยนะฮะ
ครับพื้นเพเดิม เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดชลบุรีครับ
คุณพ่อเป็นคนชลบุรี
คุณพ่อเป็นคนชลบุรี
คุณแม่ล่ะครับ
คุณแม่เป็นคน ต่างประเทศหรืออะไรนะ
โอ้โห
แม่อยู่ไหนนะอุดรครับ
คุณแม่อ้าว
อ้าว
ใช้ได้ฮะ
คนบ้านเดียวกันนั่นล่ะ
บ้านเดียวกันบ้านเดียวกัน
เอ๊ะทำไมไม่นามสกุลโคกหรือเนินทำไมนามสกุลแต้พาณิชย์
ทำ ยังไงฮะ
อันนี้เป็นนามสกุลคุณพ่อครับ
อ๋อคุณพ่อ
เป็นตระกูลคนจีนนะครับ
เดี๋ยวทำไมต้องโคกหรือเนินครับ
แต่คนในไม่ใช่คนในอีสานไง
ผมไม่เข้าใจ
โคกสะอาดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ๋อเนินสูงอะไร
เนินสูงคนในอีสาน
น่าจะเป็นแต้กระโทกอะไรเงี้ย ใช่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ไหมแล้วก็เลยเอ๊ะทำไมแต้พาณิชย์ครับ
เป็นไปได้เป็นไปได้ เดี๋ยว แล้วครอบครัวทำอาชีพอะไรครับ
ขายส้มตำมา ยาวนานมากเลยฮะ
อ๋อเหรอฮะทางด้านนี้สืบทอดกันมาเลยเหรอครับ
รู้สึกคุณแม่ตั้งใจที่จะเอาดีทางด้านนี้เลยครับ ขายเลี้ยงผมมาตั้งแต่เยาว์วัยเลย
จะต้องเป็นมือวางอันดับหนึ่งของประเทศทางด้านนี้ให้ได้
ประเภทหญิงเดี่ยวครับ
หญิงเดียว
หญิงเดี่ยวด้วย นะเพราะว่าเวลาลูกไปช่วยตามแกไม่ชอบฮะ
ฮะ
อ๋อ
แกต้องหญิงเดี่ยวมีสองครกนะครับ
ฮะ
ฮะ
สองมือเลยเหรอตำปู
อ๋อ
ตำไทย
อันนี้ตำลาวเพราะว่าบางคนนี่ไม่ทานปลาร้า
อ๋อ
แล้วก็จะใส่ปลาร้าลงไปในครกนี้แล้วเขาจะมีกลิ่นอย่างเงี้ยฮะคุณแม่ก็จาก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 
อ๋อ ครับ ก็ต้องแยกครก ครับ
แล้วตรงนี้มารอนานแล้วก็จาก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 สรุปว่าสองครกไม่เสร็จสักครกเลยครับ ตามค้างไปค้างมา
นี่เราไม่ได้ถามถึงคุณพ่อเลย
ฮะ
และคุณพ่อทำอะไรครับ
โอ้ยคุณพ่อนี่ไม่ได้เจอกันนานแล้วครับ
ครับไปไหนซะล่ะครับ
ไป อยู่ฮวงซุยครับ
คุณพ่อเสียตั้งแต่อายุเท่าไหร่ฮะ
เสียตั้งแต่ จำไม่ได้จริงๆครับ
สักกี่ขวบ
นานก่อนคุณเกิดไหมครับ
นานประมาณเล็กยังตอนนั้นยังข้ามถนนไม่ได้ฮะ
คุณพ่อ เสียชีวิตด้วยอะไรครับ
โดน ทำร้ายร่างกายครับ
อ๋อโดนทำร้ายร่างกาย
ฮะ
เป็นฆาตกรรม
เป็นฆาตกรรมครับ
แล้วเป็นยังไงครับพอเสียคุณพ่อไปแล้วครอบครัวมีประสบปัญหายังไงบ้างไหมครับ
ประสบปัญหา อย่างหนักเลยครับแม่ต้อง ย้ายออกจากบ้านเก่า
ครับ
ด้วยว่าไม่มีผู้นำครอบครัวใช่ไหมฮะขาดรายได้ก็ต้องย้ายออกไปต่างจังหวัด
ครับ
จากเมืองชน
จากเมืองชน
จากเมืองชนนะฮะ
ไปไหนฮะ
ไปอยู่จังหวัดสุรินทร์ครับ ก็แยกกันไปมีผมไปกับแม่แล้วก็น้องอีกคนหนึ่ง
ครับ ครับ
ส่วนพี่ชายก็อยู่กับญาติทางนี้
สุรินทร์คุณแม่
พอไปอยู่นี่ก็แม่ก็ใช้อาชีพเดิมที่แบบตอนที่ทำอยู่กับพ่อฮะ
ทำบอก
ทำเบาะอะไรเงี้ย
ครับ
ตอนหลังก็โดนลูกน้องฮะ
ฮะ
โกงก็ตอนนั้นก็คล้ายๆสิ้นเนื้อประดาตัว
ครับ
ก็เปลี่ยนอาชีพ ฮะหันมาคว้าจากนี่หันมาคว้าสาก
จากทำเบาะไม่ได้แล้ว มา อ๋อพอดีกลับไปห้องครัวยังเหลือครกอยู่
<laughs> คล้ายๆเลยแล้วแม่เกิดพุทธิปัญญาว่าจะต้องเอาดีทางนี้
อ่า
ก็เลยขายอะไรอย่างเงี้ย
ครับขายไงฮะเปิดเป็นภัตตาคารหรือว่า
เป็น ขายยังไง
เป็นรถเข็นนะครับ
ขายยังไง
เป็นรถเข็นส้มตำนะครับ
เป็นรถเข็นส้มตำ
ขาย
คุณช่วยด้วยไหม
ช่วยฮะผมก็ถือกระแป๋งตามล้างจานอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ล้างจาน
รายได้ดีไหมครับ
รายได้ รายได้
รายได้ ไม่ค่อยดีนะฮะอันนี้ผมคำนวณเอาเพราะเวลาผมขอตังค์แม่ซื้ออะไรนี่แม่จะไม่ให้ แสดงว่า
รายได้ไม่ดี
รายได้แม่ไม่ดี
ครับ
ฮะ
มีหนี้สินไหมครับขอโทษ
เยอะเลยฮะ เพราะว่า จะเป็นเหตุการณ์ประจำวันเลยนะจะมีรถ มอไซค์ของแขกบ้างของคนจีนบ้างมาเก็บตังค์หลังจากร้านปิดแล้วอย่างเงี้ยฮะ มาเก็บ
เก็บตังค์ที่เราเป็นลูกหนี้เขา
ฮะเป็นรายวันเนี่ยกู้เข้ามาอะไรเงี้ย
แล้วคุณแม่ทำไง
เหมือนในหนังเลยนะเหมือนในหนังไหม
คิดว่าในหนังเอาชีวิตแม่ผมไปทำครับ
แล้วได้ข่าวมาว่าในวัยเด็กนี่เป็นคนค่อนข้างเกเรหรือเปล่า
เกเรฮะ
ไหนลองช่วยเล่าความเกเรอันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะฮะ
มันจะเริ่มมาจากการขโมยก่อนนะฮะขโมยเงินแม่ เป็นแบบเบสิกขั้นพื้นฐานก่อนครับ ก็ ขายของนะฮะแม่ตำส้มตำ
ครับ
แม่ไปบอกมะละกอหลังบ้านกระป๋องตังอยู่หน้าบ้าน ปิชปิชปิช
ทีละเท่าไหร่ครับ
10แรกๆเริ่มต้น10 บาท
10 บาท
ขึ้นมา50
50โอ้ขึ้นเร็วนะฮะขึ้นเยอะเลยนะฮะ
แล้วแม่ไม่รู้เลยเหรอครับ
อันนี้ต้องคอยถามแม่อีกทีนะแล้วกันนะเพราะว่าผมคิดว่าผมก็แนบเนียนนะ
ถ้าที่คุณโน้สคิดเนี่ยไม่รู้
คิดว่าไม่รู้ฮะ
คิดว่าไม่รู้
ครับ
แล้วก็เริ่มไต่เต้า ขโมยใหญ่ๆขึ้นเรื่อยๆ
ช่วงนี้ขโมยเงินแม่รู้สึกว่าตัวเองทำผิดไหมครับ
แล้วฮะ
ตอนนั้นไม่รู้สึกฮะ
ตอนนี้ฮะ
ตอนนี้แบบว่า รู้สึกผิดมากเลยครับ
ที่หยิบแต่แบงค์10
ตัวจะเหรียญไปด้วยใช่ไหม อันนี้รู้สึกผิดมากครับ
รู้สึกผิดนะฮะ
ผิดมาก
ผิดมาก
ตอนที่ถามอย่างนี้เพื่อที่จะบอกเกิดมีเยาวชนดูว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีไม่งามไม่ถูกต้อง
ทำไปจะต้อง
ไม่ควรจะทำ
เสียใจในภายหลังแน่นอนถ้าทำไป
ฮะ ครับแล้วก็พัฒนาขึ้นมาอย่างไรครับในขั้นต่อไปทางด้านการขโมย
ก็ ขโมยจักรยานฮะผมไปปรึกษาเพื่อนเพื่อนเอ๋ยไม่มีรถทำยังไง โธ่คิดยากไปใหญ่ขโมยสิเพื่อน อย่างนี้ฮะ
เพื่อน นิสัยดีนะฮะ
ก็ชวนกันไปขโมย
ครับ
2 คน ฮะไปขโมยจักรยาน BMX
ขโมยที่ไหน
ขโมยที่โรงเรียน แห่งหนึ่ง ในจังหวัดนะฮะในจังหวัดสุรินทร์เพื่อนอีกคนหนึ่งเขาจะเอาครีมไปฮะ
สุรินทร์
โอ้โหนี่มีอุปกรณ์อย่างดี
ครีมไปแล้วผมก็ไปดูต้นทางแล้วก็เพื่อนก็จะตัดเป็นสายสายอย่างเงี้ยที่ล็อกๆเป็นสายๆอย่างเงี้ยอย่าใช้นะรุ่นนี้ขโมยง่ายมากครับ อย่างเงี้ย
ที่เป็นคล้ายๆสายสลิงแล้วหุ้มด้วยพลาสติก
อย่างนั้นฮะแล้วก็เพื่อนก็ตัดจับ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 จนขาดเสร็จปุ๊บก็ พุดไปปุ๊บ ก็ยกรถแล้วก็ปั่นหนีกัน จำได้ว่าวันนั้นเป็นวันที่แบบ ตื่นเต้นแล้วก็เหนื่อยมากหัวใจเต้นแรงที่สุดในชีวิตเลย
ขโมยแล้วเอาไปไหนฮะ
เอาไปไว้บ้านผมฮะ ก็คือแบบว่าแม่ไม่อยู่เงี้ยแม่ไม่รู้ฮะก็ใส่ที่บ้านจะมีโกดังแบบคล้ายๆ ไม่ก็ไม่เรียกว่าโกดังเล็กๆอย่างเงี้ยเป็น
ห้องเก็บของ
เก็บของอะไรอย่างเงี้ยเอาไปยัดในนั้นแล้วเอาเสื่อคลุมไว้ฮะ
ครับ
เอาแล้วขโมยไปแล้วกล้าเอามาขี่เลยครับ
เราทำการแยกชิ้นส่วนฮะ
เปลี่ยนสภาพ
เปลี่ยนสภาพ
เอาแล้วคุณได้อะไรไว้
เพื่อนเขาก็ เขาจะเอาล้อฮะผมก็ให้เขาจะเอาตัวถังผมก็ให้
แล้วตกลงคุณไม่ได้
เขาเอาเบาะผมก็ให้ ผมได้เบรก
ฮะ เอาไปทำอะไรครับเบรก
ทุกวันนี้ผมก็ยังงงตอนนั้นยอมไปได้ยังไงไม่ทราบฮะ
ยังอยู่ไหมฮะเบรก
ได้เบรกกับแฮนด์
กระแฮนด้วยนะฮะ
สองอัน ก็เลยก็ยังไม่ได้รถเป็นคันกับเขา
ก็สรุปได้ว่าคบเพื่อนไม่ดีนี่อันตรายทีเดียวแต่จะโทษเพื่อนอย่างเดียว
อันนี้แน่นอน
คบคนพาลพาลพาไปหาผิด
ก็ไม่ได้คุณเองด้วยนะ
อันนี้ก็ขโมยรถจักรยานแล้วที่ปล้นล่ะครับ
แรงไปฮะอันนั้นไม่เคยครับ
ไม่เคย
อ๋อ
ไม่
นะครับ
ไม่เคยนะ
เคยฮะ
เล่นการพนันล่ะครับ
มีไหมฮะการพนัน
เล่นการพนัน บ่อยมากเลยครับ
ไปเล่นที่ไหนครับ
เล่นในห้องเรียนครับ
เล่นอะไรครับ
เล่นไพ่เล่นขั้นหนังสือ
อ๋อฮะ
ขั้นหนังสืออาจารย์หันกลับไปจดแล้วก็จะเอาไพ่แจกกันแจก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  แล้วก็ลุ้นดูกันอะไรเงี้ย
ครับ